กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภ <coughs> เบิดไปเลยเด้อขนาดเด้อ มื้อนี้เฮาก็มาพบพ้อกัน ของ วัน พุธที่ 7พี่น้อง เดือน พฤษภาคมพุทธศักราช2568เนาะพี่น้องเนาะมาตามเลขลาวพัฒนาต่อไปพี่น้อง วังหัน ไปขอแม่ตะเคียนได้76พอออก79บ่เป็นหยังพี่น้องตามต่อกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ปู่นาคก็มีแนวทางมาฝาก ให้สลับพี่สลับน้องมื้อนี้ปู่นาคก็จุดธูปตั้งแต่เมื่อคืนนี่พุ่นละจุดธูปไว้ เดี๋ยวเสียพี่น้องได้เห็นได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะว่ามื้อนี้ปู่นาคมีแนวทางตัวใดมาฝากพี่ฝากน้อง ฝากป้าฝากลุงเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อหนึ่งกำลังแรงแชร์แรงใจ ให้ช่องน้อยๆพี่น้อง คอยคืบคาน <laughs> เป็นน้องหลามูซะไป <laughs> ซุ่มเขาเห็นยูทูบขนาดเขาเห็นรุ่นว่าท่านเขารายได้เป็นเดือนละบ่แม่นน้อยๆแล้วคนติดตามก็เป็นแสนของปู่นาคยังค้านต่อยต่อยอยู่พี่น้องบ่เคยมีเวลาได้ออกไปถ่ายนะพี่น้องเนาะ ก็อยู่แต่ละทำยกเว้นแต่ไปทำพิธีหมองหันหมองนี้ก็ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งในจังหน่อยพี่น้อง เสียดายเลข388นะพี่น้องเนาะปู่นาค เชื่อว่าปู่นาคปึกกับแว่นอยู่เด้ ที่ปึกอีหลีบ่ปู่นาคเป็นคนตรงใดตรงนั้น ปู่นาคไม่ลงให้พี่น้องผมว่าแต่ว่าอยู่ทั้งช่องอื่นปู่นาคได้ลงอยู่ปู่นาคไป จุด ปู่นาคไปจับลูกปิงปองอธิษฐาน อยู่ที่ ปู่เจ้าสมิงพราย อยู่จังหวัดแพร่พี่น้องนะไปเพียงอุทยานลีลิศพะลอพี่น้อง มันก็แปลกนี่พี่น้องบ่แปลกปู่นาคมีโอกาสไปสิไปขอเพิ่นไม่ดีๆอยู่ขออีกตั้งบ่ฟ้าวคือมื้อนั้น ไปจับลูกแรกมาได้ลูกเป็นลูกเลข3พี่น้องฟังคักๆลูกที่สองมาก็เป็นเลข3อีกลูกที่3มายังเป็นเลข3อีกอยู่พี่น้องเนาะ ปู่นาคว่ามันมีหยังคาใจเพิ่นสิบอกกู388บ่คือจังไดจังไดเฮาก็บ่รู้จักแต่ว่ามันคาใจเนาะพี่น้องเนาะปู่นาคคาใจอยู่พี่น้อง มีโอกาสที่ไปหาไอ้พ่ออยู่เอามาสั่งหาให้พี่ใหญ่น้องแท้กาแฟบ่ทันกินพี่น้องช่วงเช้าปกติปู่นาคกินกาแฟแต่ว่าทานยามานี่ ก็บ่ค่อยได้กินกาแฟเนาะพี่น้องเนาะ อากาศร้อนหลายพี่น้องเอ้ยสิเป็นสโตรกตาย โชคดีได้ว่าปู่นาค กินยาแล้วนอนพี่น้องนอนอยู่ในห้อง บ่ออกไปไส มีมื้อวานนี่ล่ะไปทำธุระไปเสียค่าโทรศัพท์นี่ล่ะนะเป็นหยังเห็นพี่เห็นน้องคือหาว่ากๆเนี่ย องค์ใดสิมาอีกเนาะ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ไปแสดงหั้นไปแสดงนี่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่แต่บ้าน อยากไปหาเอาเลขอยู่ สิได้คุยกับลูกเป็นจริงเป็นจังละ คันนั่งก็นั่งอยู่ซื่อๆ มันบ่มีประโยชน์อีหยัง สิได้ออกไปทะเยอทะยาน <laughs> เป็นสิไปเย้ยฟ้าย่ายุทธจักรคือเขาอยู่ ต้องมาแน่นอน ถ้าบ่มาเอาส้วมขี้มาโพะใส่หัวกูเลย เอ้ย ไปเบิ่งอาจารย์แต่ละอาจารย์ผู้หน้ากัน ผู้ลางคนก็กูบ่กินข้าว ผู้ลางคนกูก็สิเข้าไปบวช สารพัดอย่างพี่น้อง ปู่นาคเห็นแล้วปู่นาคก็นั่งหัวขวัญอยู่ เอ้า ท้าไปอีพ่ออีแม่กู กูบ่กล้าท้าผู้ใดดอก <laughs> บ่กล้าท้านำผู้ใดดอก ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นเรื่องธรรมจักร เป็นเรื่องของไผของมันพี่น้อง แต่ว่าปู่นาค คือพี่น้องเห็นนั่นแหละ อยู่ซื่อๆ แค่เทิงๆ นี่แหละ ยามเวลาออกไปมันก็เป็นเรื่องของเพิ่น คือเพิ่นเข้ามาส่งล่ะ เพิ่นมาส่งเฮาจั่งใดเฮาก็ไปจั่งซั้น ทั้งที่เลขตัวหนึ่งเฮามักอยู่เด้ ตัวของเฮามัก แต่ว่าเวลาเพิ่นไปว่าจั่งหนึ่งก็เรื่องของเพิ่น เพราะปู่นาค เวลาเพิ่นลงมาเฮาก็บ่รู้จักว่าเพิ่นสิไปเว้าจั่งใด ถึงรู้ก็รู้ไม่เต็มร้อย เป็นอิหยัง ขออนุญาตบาดคำด้วยพี่น้อง มีคนสิมาหาแท้แน่นอนแล้วกัน หาบางๆ นี่พี่น้อง เอ้า เมื่อคืนนี้ปู่นาคจุดธูปอธิษฐานขององค์ปู่เวสสุวรรณโนพี่น้อง โดนแล้วบ่ได้ขอเพิ่นจักเทื่อ เมื่อคืนสวดมนต์ไหว้พระก็เลยขอจุดธูปอธิษฐานไว้ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งว่าสิได้ตัวใด เอาปู่นาคสิพาไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวปู่นาคสิพาไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ปู่นาคอยู่ในห้องพระ อ่ะ กับปู่นาคอยู่ในห้องพระของปู่นาคเด้อพี่น้องเด้อ ห้องพระส่วนตัว ห้องส่วนตัวพี่น้อง เบิ่งว่าจุดธูปได้ตัวใด นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง พี่น้องเห็นชัดบ่ 951 พี่น้องระวัง 9 กับ 6 เป็นตัวเดียวกัน คืองวดว่างหั้นเห็นบ่ ปู่นาคให้ 76 มันออก 79 อันนี้ 951 พี่น้องก็ตีหลักหนึ่งไว้ก่อน 51 61 91 ไว้ก่อน แล้วบัดนี้ก็จั่งค่อยไปใส่ 56 59 นะพี่น้องเด้อ 95 65 ไปซั่นตั๊ว พี่น้องก็พิจารณาเบิ่ง คันเลขสองตัวก็วาง 51 61 91 ไปซั่นล่ะ พี่น้องพิจารณาเด้อ เอา ไผเห็นคลิปนี้แล้วก็ขอให้พี่น้องเฮาเฮงๆ มั่นๆ ร่ำๆ รวยๆ ขององค์ปู่เวสสุวรรณโน นี่ครับพี่น้อง พรรษานั้นให้เลขปู่นาคเต็มๆ เบิด แต่ว่าคนมันเอาบ่เป็นเนาะ ส่วนมากก็ได้ บ่เป็นหยังพี่น้อง มนุษย์มันคือว่านั่นล่ะ หูบ่ท่อง ตาบ่เที่ยว ตาบ่ไกล มื้อนี้ขออนุญาตบาดคำองค์ปู่เวสสุวรรณโน เทพไทยเทวาทั้งหลาย ประทานพรให้เลขลาวพัฒนา ให้ลูกให้หลาน มื้อนี้ให้ถืกเบิดทุกผู้ทุกคน เอา สวัสดีครับ